สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 25 มีนาคม 25 เดือน 3 ปี 2024 เมื่อวานนี้มีคอมเมนต์ของน้องคนนี้ คอมเมนต์แรกน้องเขาบอกว่าเขาไม่ได้เลย ใส่แล้วไม่ได้ มันไม่ขึ้นอะไร และนุชก็ถามน้องกลับไปว่า เราใส่โค้ดอะไร เราใส่เวลาเท่าไหร่ น้องเขาก็พิมพ์โค้ดมาให้ และน้องเขาก็บอกว่า ตามนี้เลยนะคะ เขาใส่ตั้งแต่ 22 นาฬิกาไปจนถึง 22 นาฬิกา 6 นาทีมันถึงขึ้น คอมเมนต์นี้นั่นแสดงว่าเราดูคลิปไม่จบ เพราะว่าถ้าเราดูคลิปจบ เราจะรู้นะคะว่าเวลาที่นุชประกาศในคลิปคือกี่โมง ถ้าให้พี่เดานะ พี่เดาว่าเราน่าจะใช้วิธีการเลื่อนสคริปต์ข้าม เพื่อที่จะไปหาโค้ดอั่งเปา พอเจอโค้ดอั่งเปาแล้วเราก็กดส่ง เพราะแน่นอนว่าพี่ลงคลิป 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่ม เราใส่โค้ดตั้งแต่ 4 ทุ่มเลย ซึ่งแน่นอน 100% เราไม่ได้ดูคลิปจบ กฎกติกามีอยู่ในคลิปอยู่แล้วนะคะ เวลาก็บอกในคลิปอยู่แล้วว่าเราสามารถใส่ได้ตอนกี่โมง หรือว่าถ้าเราอ่านนิดนึง อ่านที่ระบบแจ้งว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร 1 2 3 4 นั่นหมายความว่าเราดูคลิปไม่จบแน่ๆ และเราก็ไม่ได้อ่านด้วยว่าทำไมเราถึงไม่ได้โค้ดอั่งเปา เราถึงไม่ได้ลิงก์อั่งเปา คือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะนุชจะแจกแบบปักหมุด อันเนี้ยบอกตามตรงเลยค่ะว่า อันนี้คือเหตุผลที่นุชใช้วิธีการแจกแบบนี้ เพราะว่าหลายคนใช้วิธีการเลื่อนสคริปต์ข้าม หลายคนไม่เข้ามาดูคลิป หลายคนไม่ได้ฟังในสิ่งที่นุชบอกว่า เฮ้ย คุณจะต้องทำยังไงนะ คุณจะต้องมีวิธีการหาเงินยังไงนะ ก็ใช้วิธีการเลื่อนสคริปต์ข้ามเอา แล้วก็ไปเอาเปรียบคนที่เขาดูคลิป มันไม่แฟร์นะคะ ฉะนั้นแล้วในการแจกนุชถือว่าการแจกแบบนี้มันแฟร์ทั้งสองฝ่าย จริงอยู่ว่ามันไม่มีใครได้หรอกค่ะ เพราะว่าแจกในหลักสิบ หลักร้อย หรือหลักพัน หรือหลักหมื่น ยังไงมันก็มีคนที่ไม่ได้นะคะ ถ้าใครได้ก็ดีใจด้วย ใครที่มาช้ามาไม่ทัน แต่ชอบกิจกรรมแบบนี้ ถือว่าเป็นการร่วมสนุกกันประจำวันก็สามารถเข้ามาดูคลิปได้นะคะ 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่ม ส่วนเวลาในการแจกแต่ละวันจะแตกต่างกันไปอย่างวันนี้นะคะ เวลาที่จะสามารถรับได้ก็คือ 22 นาฬิกา 8 นาที ส่วนโค้ดอั่งเปาคือคำนี้ พิมพ์ไว้ให้ด้านข้างแล้ว พอถึงเวลาเราก็ไปกดส่งเดี๋ยวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้นนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ใครชอบก็ฝากกดติดตามไว้นิดนึงนะคะ วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป LINE ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ID นี้เข้าไปนะคะ @787XQZHA มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอก เขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็กดเลือกซอง1อัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบ กดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ